เอาละผม Tamago ครับ คลิป Shadowverse ในวันนี้เนี่ยก็จะพูดถึงไอ้ตัวอันนี้สักหน่อยเนาะเอ่อ Cross Craft Format ที่มันได้วนกลับมาให้เราเล่นเป็นรอบที่ สาม หรือ สี่ แล้วมั้งเนาะเออเผื่อใครที่ไม่เคยเล่นเอ่อไม่เคยลง format นี้เนาะก็คือมันเป็น format ที่มันจะเอ่อให้เราจัดการ์ดของสองคลาสมาผสมเป็น deck เดียวกันได้อะไรประมาณนั้นเนาะแบ่งเป็น class main แล้วก็ subclass อะไรประมาณนั้น อืมซึ่งก็เป็น format ที่เอ่อมันจะมี combo broken broken โผล่มาให้เห็นบ่อยประมาณนั้นเนาะเออซึ่งไอ้ cross craft ในรอบนี้เนี่ยที่ผมอยากพูดถึงอะนะเพราะว่ามันมี banlist ที่ผมรู้สึกว่ามันแปลก เนาะอืมก็คือแบนลูเซียสแบน Advance Lord แล้วก็เอ่อคัตโทสโดน limit หนึ่งเนาะซึ่งไอ้ตัว Advance Lord กับไอ้ตัวคัตโทสนี่ผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่า เอ่อมันมี interact กับการ์ดของคลาสอื่นที่มันก็ขี้โกงแล้วก็สมควรแบนอะเนาะอืมอย่างไอตัว Advanced Lord เนี่ยเอ่อมันก็จะมีท่าของไอ อะไรนะเอ่อที่เล่นกับ e l u v i a Bishop เนาะเอ่อขอเลื่อนไปหน่อยมันมัน อยู่ไหนวะอยู่แถวแถวนี้หรือเปล่านะ อ๋อนี่ไง อืมไอ้ท่านี้ของ Advanced Lord ก็คือเซตเอลูเวียตอน turn สี่เนาะเออแล้วก็อ่าลง Advanced Lord turn ห้าแล้วก็ปาไอ้ Tears of Tribulation แล้วแบบไอ้อันเนี้ยมันจะเสก Shield Guardian สองตัวไงแล้วให้ heal ด้วยเป็นเอ่อแปะหัว leader เนาะอืมแล้วทีนี้เนี่ยไอ้ตัว Advanced Lord พอ Evo แล้วมันจะเสก Knight เข้าสนามอีกอีกสองตัวอะไรประมาณนั้นไอ้ Tears of Tribulation เนี่ยก็บอกว่าถ้าเห็น Officer เข้าสนามก็จะได้ heal เนาะแล้วพอมี effect leader ของ Illuvia อีกเนี่ย มันก็จะ buff stat ไปด้วย ก็จะกลายเป็น สี่ ตัวติด storm สิบหก damage อะไรแบบนั้น แล้วถ้าถือว่า เออแล้วถ้าถือไอ้ตัวเวอร์ดิเลียไว้ด้วยเนี่ย เราฟิวชั่นเอ่อตัว Academic ไปเนาะ มันก็จะกลายเป็น ยี่สิบ dam โอ ที เค ตอน turn ห้าได้ อะไรประมาณนั้น เออก็เลยไม่แปลกใจที่ Advanced Lord โดน แล้วก็ไอตัวคัตโทดเนาะก็จะมีเอ่อการ support ของ Condemn ในเอ่อหลายๆคลาสเนี่ยที่เล่นกับมันแล้วก็เอ่อน่าจะโกงได้อะไรประมาณนั้นเนาะเออก็เลยแบบโดน limit เหลือหนึ่งอืมก็นั่นแหละนะที่สงสัยอยู่ตอนเนี้ยก็คือไอ้ตัวลูเซียส ว่าเฮ้ยมันโดนแบนทำไมวะ เออมันโดนแบนเพราะอะไรเนาะที่คุยกันเล่นๆใน Discord ของ Shadowverse Thai เมื่อวานเนี่ย เออก็เห็นพูดกันบ้างว่าเรื่องโค้ดหลังบ้านหรือเปล่าหรือว่าแบบเอ่ออะไรนะอาจจะแบนดักทาง Ghost Neko หรือเปล่าที่อาจจะผสมกับแกลลี่เขาแบบมันแรงอะไรประมาณนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเออแต่ก็นั่นแหละสำหรับไอ้ตัวลูเซียสเนี่ยถ้าเป็นในในแง่ของเรื่องโค้ดอะนะเออมันก็จะแบบมีประเด็นอะไรยังไงใช่ปะไอ้ตัวลูเซียสเนี่ย มันเป็นการ์ดที่ มันจะ เช็คคลาสของไอ้ตัว ฝั่งเราแล้วก็อีกฝั่งได้อะเนาะเออถ้าเกิดว่าเช็คว่าคลาสเราเป็นเอลเป็น Witch เนี่ยก็จะได้รีหนึ่ง mana เนาะเออถ้าเป็นคลาสอื่นก็ตาม value ที่มันเขียนอะไรประมาณนั้นเออซึ่งไอ้ตัวใน Cross Craft เนี่ย มันจะเป็นสองคลาสผสมกันไงเนาะอย่างเช่นเราอาจจะ หยิบ Royal ผสมกับ Necro ก็ได้หรือว่าหยิบไอ้ตัว Dragon ผสมกับ เอ่อตัวนู้นตัวนี้ก็ตัวนั้นก็ได้อะไรประมาณนั้นเนาะเอ่อก็เลยไม่รู้ว่าเอ่อลูเซียสเนี่ยตัวโค้ดหลังบ้านมันเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่เนาะเอ่อถ้าเกิดว่าเราเราเอาเอามันมาเล่นใน Cross Craft เนี่ยมันจะออกผลให้สองอย่างเลยเหรออะไรประมาณนั้นเนาะอืมก็ก็ยังสงสัยกันอยู่ว่ามันโดนแบนเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่า อะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งถ้ามันโดนแบนเพราะเหตุผลนี้เนี่ยมันก็มีอีกใบหนึ่งที่น่าจะเป็นประเด็นได้ก็คือไอ้ตัว เอ่อ Dashing Duelist เนาะมันอยู่ไหนวะ Royal Dashing อ่าใบเนี้ยอันนี้ก็เช็คคลาสของอีกฝั่งเหมือนกันเนาะว่าแบบเอ่ออะไรนะถ้าเกิดว่าเป็นเอลเป็น Royal เป็น Witch เป็น Vamp เนี่ยได้วอร์ดถ้าเป็นตัวนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ได้เอ่อ ambush อะไรประมาณนั้นเนาะเออก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาปล่อย Dashing ไว้อะไรประมาณนั้นเนาะการทำงานของโค้ดของ Dashing ใน ในหลังบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงประมาณนั้นเนาะก็ได้แต่เดาอืมก็ได้แต่เดาว่ามันจะ เอ่อแบนอะไรทำไมยังไงกันแน่ประมาณนั้นเนาะอืมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือรอบนี้เขาไม่ได้แบนไอ้ตัว Dragon Oracle ด้วยเนาะเออคือไอ้ตัว Dragon Oracle เนี่ยเป็นการ์ดของ Dragon Class ใช่ปะอืมที่แบบเออเป็น spell ที่ โดยพื้นฐานมาแล้วเนี่ย มันเป็นการที่ขี้โกงอะเนาะเออคือปาแล้วได้ ramp เนี่ยเม็ด mana มันจะไปไวกว่าอีกฝั่งอะไรประมาณนั้นแล้วแบบยิ่งเอามาเล่นผสมสองคลาสด้วยเนี่ยมันก็จะแบบเออเกิดไอ้ท่า combo พังๆจากไอ้การ์ดใบนี้ได้เยอะแยะมากมายอะไรประมาณนั้นเนาะในรอบที่ผ่านๆมาก็เลยแบบมีมีแบนมี limit ไอ้ใบนี้ไปซึ่งก็แปลกใจว่าไอ้รอบเนี่ยทำไมมันรอดได้อะไรประมาณนั้นเนาะแต่ก็เออเห็นบอกว่ามี banlist ในตอนวันที่ สิบสอง ที่มันจะอัปเดตอีกรอบหนึ่ง อะไรประมาณนั้นเนาะก็รอดูกันว่าเอ่อในตอนวันที่ สิบสอง เนี่ยเขาจะปรับ banlist รอบสองอะไรยังไงเนาะมันจะสอย Dragon Oracle ทิ้งหรือเปล่าหรือว่ามีการ์ดใบอื่นที่โดนแบนเพิ่มไหมอะไรประมาณนั้นเนาะเออก็ประมาณนี้เนาะสำหรับไอ้ตัวที่ผมอยากพูดถึงในรอบนี้ส่วนไอ้ deck ที่ผมจะทำคลิปเนี่ยเนาะก็ cooking เอาไว้ deck หนึ่งก็คือไอ้ตัวอันเนี้ยเอ่ออะไรนะ Highlander Loot เนาะเอ่อต้องเรียกว่า Condemn Loot มากกว่าหรือ Enhance Loot ก็ได้ อะไรประมาณนั้นเนาะเอ่อซึ่งก็คือเอาไอ้ตัว Cutthroat ไอ้ใบที่มันโดน limit นี่เนี่ยมาเล่นคู่กับไอ้ตัวบาบารอสเนาะก็จะเอาไอ้ตัวรอยอนเนี่ยเป็น main class แล้วก็เอ่อเอาไอ้ตัว เนเมซิสเนี่ยเป็น subclass อะไรประมาณนั้นอืมวิธีเล่นก็ loot อะแต่ก็คือมี Cutthroat มาผสมด้วยเนาะไว้แบบเอ่ออะไรนะ set effect leader ไว้เอาไว้รู้จากไอ้ตัวแทงก้าอวกาศหรือว่าไรโนแมนอะไรประมาณนั้นเนาะเออแล้วก็จูดิตด้วยอะไรประมาณนั้นก็อาจจะมีการปรับ list หลังจากนี้เนาะเออก็ไม่รู้ว่าจะปรับอะไรยังไงหลังจากนี้ประมาณนั้นก็รอดูกันไปเนาะแต่ก็คือเอออยากลองด้วยว่าแบบผสมกันแล้วมันจะเป็นยังไงเพราะว่าไอ้ตัวเอ่อ effect Cutthroat เนี่ยเอ่อเท่าที่ผมดูอะมันมันน่าจะเล่นกับ Loot ได้ดีสุด อืมอะไรประมาณนั้นเนาะเพราะว่าบาบารอส Enhance เจ็ดมันก็รี mana เนี่ยเออได้ Cutthroat ไปแล้วมันก็จะรีเพิ่มมาอีกอะไรประมาณเนี้ยเออก็คือเหมือนกับว่าถ้าถ้าเล่นบาบารอสตอน Enhance เจ็ดไปแล้วมันจะเหมือนกับว่าไม่เสีย mana เลยอะไรแบบนั้นแล้วก็อาจจะหัวแดงสามตัวได้อะไรประมาณนั้นเนาะเออแล้วก็นี่ด้วยผมใส่ตัว Thunder Swift Grace มาด้วยเนาะเอาไว้เล่น Unbird เพราะว่าไอไอใบเนี้ยมัน Enhance เก้าแล้วก็ เอ โอ อี สาม damage ใส่บอร์ดอีกฝั่งไงเอออะไรประมาณนั้นแล้วก็ได้ Unbird ด้วย อืมแล้วแบบเราก็จะได้คืนกลับมาเจ็ด mana แล้วอาจจะเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้อีกอะไรประมาณนั้นเนาะเออก็รอดูกันว่าเอ่อคลิปของเด็กนี้เนี่ยในวันพรุ่งนี้เนี่ยหรือมะรืนนี้เนี่ยจะออกมาสภาพไหนอะไรยังไงเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเอ่อผมก็ลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ